หิวบ่อยกินจุบจิบตัวย้วยต้องเจอตัวนี้เลยครับ Verena ไฟเบอร์แลกชัวที่ให้ปริมาณเยอะ 15 ซองต่อกล่อง มี psyllium husk 7,000 มิลลิกรัมต่อ serving ตัวนี้ถ้าชงไว้ก็จะมีความข้นทำให้รู้สึกแน่นเต็มท้อง แถมขับถ่ายดีขึ้น มี L-carnitine ช่วยเผาไขมัน apple cider vinegar ช่วยเผาผลาญและผงผักและผลไม้รวม 5 สี 13 ชนิดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะ นี่ให้น้องลองทานด้วย ชงใส่น้ำเขย่าหรือคนให้ละลาย มาดูว่ารสชาติจะเป็นไง
เหมือนกันแต่ลูกปัด
ถึงเวลาทานเองนะครับ ฉีกซองดมกลิ่นอื้อหือหอมจัง ผมกิน 2 ซองกับน้ำ 300 ml นะครับผมจะได้แน่น ๆ ไปเลย อย่าลืมดื่มน้ำตามเยอะ ๆ ด้วยนะครับ ผมทานมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว หลังทานประมาณ 1-2 วันก็เข้าห้องน้ำปกติ เทียบกับตอนที่ไม่ได้กินผักหรือไฟเบอร์ก่อนหน้านะครับ เป็นอาทิตย์ก็ไม่ถ่ายครับผม ทาน2ซองทำให้รู้สึกอิ่ม อยากกินของมันของทอดน้อยลงนะครับ ถ่ายตอนเช้าสบายท้องมากเลยครับ ช่วยให้ตอนออกกำลังกาย feel ดีขึ้นด้วย ออกแรงได้ดีขึ้นเพราะท้องไม่ป่องนะครับ แนะนำเลยครับ มีประโยชน์และคุ้มกับทุกเพศทุกวัยแน่นอนครับ